โอเคครับก็กล่าวสวัสดีด้วยเลยผม PRESIR นะวันนี้เกม Minecraft นะครับผม วันนี้เนี่ย <coughs> ผมอยากจะ ทำบ้านใหม่นะแต่แป๊บนึง ผมเปิดเสียงไว้ไหมเนี่ย แป๊บนึงนะ โอเค เราจะมาทำบ้านใหม่กันนะครับผมก็ไปตัดไม้ตัดอะไรมาเรียบร้อยแล้วแหละ นะ อยากทำบ้านแบบมันบ้าน modern นะครับ อยากได้บ้านแบบนั้นแหละเอ๊ะดาบผมไปไหนวะ เฮ้ยผมเอาดาบไปไหนวะเนี่ย น่าจะ ไว้ในเหมืองเพราะผมไปขุดเหมืองมานะครับ แล้วก็ไปตัดไม้ตรงนู้นมานะฮะ plan บ้านเนี่ยอาจจะแบบ ยังไงวะทรงสูงอะ ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันอะ แต่เดี๋ยวลองสร้างดู ความสดสร้างสดเหมือนกันนะ <laughs> โอ้โห สดอีกแล้ว สร้างตรงไหนดีวะ อยากได้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ยื่นออกไปนะครับแล้วก็ประมาณว่าตรงนี้ ตรงนี้ตรงปะตรงปะ ตรงปะ ไม่ตรง อยากให้ตรงไหม ก็อยากอยู่นะ ประมาณตรงนี้แล้วกัน อาหารเราพามาไหมไม่พามา โอ้โห ตรงนี้เนี่ยผมจะทำเป็นแอ่งน้ำนะครับให้น้ำมีน้ำตกอ่ะมีน้ำตกอ่ะ เป็นไม้นะ แล้วก็รั้วเนี่ยจะเป็นรั้วหินนะครับ ตรงเนี้ยเป็นไม้ แป๊บนึงนะ แล้วค่อยมาตีก็ได้เราวางแบบบ้านไว้ก่อนนะครับ เอาเราทำเป็นรั้วหิน รั้วหินทำไงวะอ๋อนี่ปึ๊บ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 สัก24อันนะฮะแล้วก็สูงขึ้นไปในประมาณ1เอาลืม แปลกๆเหรอวะ แปลกๆเนาะ น่าจะเปลี่ยนไม้อะ เปลี่ยนเป็นไม้นี้ดีกว่า น่าจะโอเคกว่านะครับ เดี๋ยวดูก่อน เขาโอเคนะ ก็ไม่ได้ขี้เหร่มากนะครับ อย่างว่าฮะสร้างสดฮะ <coughs> พอดีไม่ค่อยสบายนะครับเฮ้ยเฮียกูเป็นโคโรนาเปล่าวะ <laughs> ไม่น่าเป็นรอบ เจ็บคอเฉยนะครับ มีซอมบี้มาฮะตึ๊บ ตึ๊บ ขึ้นไปประมาณ เท่าไหร่ดีวะ โอ้โหตีแรงด้วย ประมาณสัก คิดก่อน สัก3กำลังสวยนะครับกำลังดีเลยขึ้นไปสักประมาณ3แล้วกัน เอ้ากูมึนอะไรเนี่ย สัก3นะ แล้วก็ ถ้าจะเอาให้มันตัดกันใช่ไหม ก็ต้องเอาเป็น อ่ะอันนี้เลยกัน ตึ๊บแล้วก็ เป็นหินนะ ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ เอาเฮีย ปั๊บ เป็นไม้นะครับ จะได้ตัดกันนะแล้วก็ บ้านแม่งเหลี่ยมเหลี่ยมซิกเกินไปเปล่าวะ เหลี่ยมซิกมากจัง ตึกตึก ตึกผมอาจจะตัดบางช่วงไปนะครับไม่ต้องงงนะท่านผู้ชมเพราะว่าแบบ <coughs> ทำไมมัน คลิปมันแบบกึกกึกกักกักอะ เพราะมันนานจริงนะครับอุกกำแพง เอาไว้เท่ากันดีกว่า เอาไว้เท่ากันดีกว่า แล้วก็ มืดอีกแล้ว เหมือนเพิ่งมืดไปอะรู้สึกนะ แล้วก็กูต้องขึ้นไปอีกแล้วเนี่ย ถ้าทำบันไดเนี่ย เอาแบบบันไดชั่วคราวก่อนแล้วกัน เนี่ยบันไดชั่วคราว เอา นี่บันไดชั่วคราวนะครับอันนี้ หิน ว่ะข้างหลังมันจะ วงเวงไงดิ เพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันโล่งเกินอ่ะข้างหลังอ่ะ แป๊บหนึ่งนะครับกำลังคิดอยู่ ดินไม่มีด้วยเอาไงดีวะ ดิน เพิ่งผมไปเอาดินก่อนนะแมนไม่ออกมาเฉยเลย เอ้ยผมไปเอาดินมาเรียบร้อยแล้ว กำลัง คิดอยู่ว่า จะเอาไงต่อดี เอาดินมา ไม่มีแบบแผนไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะ โอเค มันดูไม่เป็นธรรมชาติว่ะข้างล่าง เท่าที่รู้สึกนะ ตึบตึบตึบอันนี้แล้วกัน เอ๊ะอาจจะดูเป็นธรรมชาติขึ้นนะ ตรงไหนวะ ใจเย็นเด้อ เขารู้ว่าน่าจะพอดีเลยมั้งรั้วเนี่ย เอ๊ะทำไมซอมบี้มันชุกชุมเหลือเกินตรงนี้ เอามาต่อกันก่อนเรื่องบ้าน แล้วก็ ตรงนี้มันดูโล่งๆไปเนาะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปทำเสาเพิ่มก็ได้ฮะ ไม่ได้รีบอะไรเท่าไหร่ ความคิดไม่มี <laughs> ความคิดสร้างสรรค์ไม่มี อุ้ยเหี้ยตกใจ ปึ๊บเอา ตรงไปเนี่ย เอ้าเหี้ย มันขึ้นไม่ได้อะ ทีม พอดีเลยเนี่ย24อัน เหมือนคำนวณไว้ ที่จริงไม่เลยฮะ แล้วก็เราทำพื้นก่อนกัน เริ่มตีพื้นแล้ว พื้นเนี่ยน่าจะเป็นไม้เหรอ เป็นหินเห็นไหม เป็นหินแล้วเป็นไม้ดีกว่า เผื่อบางคนจะคิดไม่ออกนะครับ คือตรงขอบเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีกำแพงมากั้นใช่ไหม เราจะไม่เห็นไง เฉย หิวเลยกูไอ้เหี้ยมันดูแปลกๆไหม ดูแปลกๆเนาะ ว่าดูแปลกๆว่ะ ไม่เป็นไรอะ ค่อยว่ากัน <laughs> ค่อยว่ากันอีกแล้ว มันดูแปลกๆจริงอะผมว่า เนี่ยพอเราวางไม้นะครับ ว่ะมันดูแปลกๆจริงด้วย อย่าว่าผมเลยครับผมแค่คิดสดนะครับ แล้วก็บ้านนี้จะทำไงดีเนี่ย หลังคาบ้านอะอยากทำเป็นทรงสูงอะ โอเคประมาณนี้แหละ ก็ตีกับอะไรเดีย ไม้นี่แหละมา หน้าต่างเรามาเจาะทีหลังนะครับ เฮ้ยอันนี้เรา เสา เฮ้ยเกือบไปแล้วกู เสาค่อยว่ากันนะ แล้วก็ 1 2 3 4ที่ทำแบบนี้เพราะว่ามันจะ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะพอเราตีหลังคานะครับมันจะได้ เหมือน มีตัวมาร์กไว้แล้วว่าตรงนี้พร้อมเป็นหลังคานะครับ พานี้ยาวแน่เลยนะถ้าไม่ตัดเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ประมาณ ตรงนี้เนี่ยประมาณ4นะครับ อ๋อสูงกว่าอีกบล็อกหนึ่ง ก็ โอเค โอเคแล้ว ทำเป็น2 part ดีเปล่าวะ โอ้โหมันก็ได้โครงออกมามันก็โอเคนะแต่ว่าถ้าทำเป็น2 part นะครับขอแบบ ให้เป็นรูปร่างก่อนนะก็ ถ้าไม่อยากมีหน้าต่างไม่อยากมีหน้าต่างอะไรวะ หน้าต่างแม่งรอบบ้านเลยวะ เพราะว่าคิดไม่ออกนะครับ ตรงนี้โอเค ตีโครงไว้ก่อน ระเบียง ใช้ได้เว้ย ใช้ <laughs> ได้เฉยชมตัวเองด้วย คนบ้าอะไรชมตัวเอง จึ๊บ จึ๊บ โอเคว่ะ ไม่ได้แย่ ไม่ได้เลวร้าย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมขอใส่ เป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ขอเป็นแบบนี้แล้วกันแล้วก็ตรงนี้ ต้องไอ้นี่เลย เพราะว่ามันจะเป็นระเบียงนะตรงนี้เราจะเดิน สำรวจได้นะครับ ตรงนี้มันก็โอเคอยู่แล้วอะ โอ้หน้าต่างเยอะจัดอะเอาตรงๆนะ โอเคประมาณนี้แล้วกัน <laughs> บันไดเนี่ยยังไม่ได้คิดนะครับบันได ผมขอไปคิดก่อนนะครับบันไดเนี่ย บ้านมันดูพลึกพิลึกเว้ย โอ้โหข้างล่างนี่มันดูโล่งๆไปนะครับ มาดูไกลๆ โล่งจริงด้วยว่ะ ถ้ามันดูโล่งๆใช่ไหมเดี๋ยวเราผมขอเติมล่างบ้านแป๊บนึงนะถ้าเราตัด part มาเจอกัน part หน้านะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บผมไม่ทราบจำนวนเอามาสักประมาณนี้แล้วกัน24อัน มันล่างๆมันข้างล่างมันยังโล่งๆนะครับ ชิปหายแล้วกูว่าแล้วไง เอ้า โอเค ไปดูไกลๆดิ เฮือ เฮ้ยโอเคว่ะ แล้วก็ตรงนั้นครับเดี๋ยวผมจะวางกระถางดอกไม้นะไอ้ที่มัน อะไรโผล่ขึ้นมา เอ้าพิกแมนกู โอเค เริ่มโอเคแล้ว มันโอเคตรงไหนเนี่ยคนอื่นไม่โอเคผมไม่รู้นะแต่ผมโอเคนะครับ ตรงนี้ วางมากับหัวก่อนเดี๋ยวเรามาตีทิ้งภายหลังนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปตีเลย ปึ๊บนี่ โอเค อ้าว ไม่พอว่ะ ไม่พอเฉยเลยว่ะ เอ้า นี่เราจะตีทิ้งแล้วก็ ใส่เป็นกระถางดอกไม้นะครับ ไม่พอเฉยเลยเว้ยเอามาเยอะๆเลยทั้งนั้น ประมาณสัก40กว่าเอามา พอไหมเนี่ย พอเลย เราวางงี้ก็ได้ว่ะ อะไรของกูเนี่ย เอาแมวผมเดินมานะ เป็นปือเอ้ยเป็นอะไร โอเค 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 ชิบหายแล้วดอกไม้เราหาจากไหนวะอาจจะมีพอมีอยู่มั้ง แต่ตรงนี้เราเป็นระเบียงนี่ เป็นระเบียงนะครับ <coughs> บันไดกูขัดใจมากเลยแต่เดี๋ยวก่อน ข้างล่างนี้เดี๋ยวมาว่ากันนะครับอาจจะทำเป็นฟาร์ม หรืออะไรสักอย่างก็ได้ น่าคิดดูก่อนนะ ตีเกินไว้ก่อน ผมอยากทำเป็นฟาร์มด้วยไงข้างล่างอ่ะเอ้าสแลบหมด เอ้าไม่ได้เหรอสามอ่ะ สามช่องเหรอ สแลบ แล้วก็ เอามาเยอะๆเลยเอามาหมดเลย เราทำเป็นไอ้นี้ สัก40 34มา เลยอยู่แล้วไม่เป็นไรได้ใช้ part หน้านะครับ เอ้ยโอเคนี่แล้วก็น้ำนะครับอาจจะอยู่ใต้เนี่ยแล้วก็ทำฟาร์มนะ โอ้โห เดี๋ยว ดินเรามีพอปะ มีพอแต่ไปเอาดอกไม้ก่อนนะครับ ไปเอาดอกไม้ที่บ้านแป๊บนึง ดอกไม้ ดอกไม้มีบอกวะ โอ้นี่ไงมีเยอะด้วย มันมีดอกเดียวดิ ไม่มีปะ มีดอกกุหลาบ โอเคเลยนะเนี่ยบ้าน สำหรับผมว่าโอเคนะคนอื่นผมไม่แน่ใจนะผมไม่รู้เลยถ้าคนอื่นโอเคป่ะเดี๋ยวไปเอา พลั่วมาด้วยโชเวล ไม่รู้จักเตรียมของเลยเปม พลั่ว ไว้คราฟก็ได้ฮะ บันไดแม่งโอ้โหขัดใจเหลือเกิน ทำเป็นนี่ก่อน เดี๋ยวนะเตรียมของนะ แล้วกูจะขึ้นจากเริ่มจากตรงไหนดีวะ เริ่มจากตรง นี้ตรงนี้ ตรงนี้ไม่น่าเริ่มนะเพราะว่าเราทำเป็นทางขึ้นใช่ไหม น่าจะเริ่มจากตรงเนี้ยน่าเริ่มที่สุดละ นี่แล้วก็ มันจะแปลกๆไหมวะ เอาแล้ว เอ้าเฮียกดผิด มันจะแปลกๆไหมวะ ใช่ผิดประเภทอีกถ้าเราทำเป็นระเบียงมันจะ ไม่นี่กว่าแต่อันนี้มันไม่น่าทำไง ใช่ไหม อันนี้นี่น่าจะเป็น สแลบเหรอ ไม่รู้ว่ะ ชิปเป่งแล้ว ถ้าใส่สแลบเป็นไงวะ ดันเปลี่ยนความคิดเฉยเลย ใส่สแลบโอเคกว่าอีก แต่ว่าตรงนี้มันจะดูโล่งๆไง ชิปเป่งแล้วเอาไงดีวะ หรือว่าเราจะใส่เป็น อะไรนะ เราเอา นี่มาก่อนดิ เฮ้ย เออ โอ้โหอย่างนี้โอเคอีก เดี๋ยวเราตีรอบบ้านก่อนนะ ดอกไม้อะไรแม่ง โละไปเลย เอ้าโห ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ เฮีย ไปดูดิไปดูดิ โอ้โห โอเคขึ้นนะ สำหรับผมว่าโอเคนะ คนอื่นผมไม่รู้ ผมว่าโอเคอะ มันเป็นรูเปล่าวะ โอ้โหเฮียต้องขึ้นไปตีอีก ไปดูดิ โอเคนะเนี่ยโอเคขึ้นนะอ่ะ สำหรับ part นี้เนี่ยขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อไปของผมนะครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะพรุ่งนี้ผมอาจจะลงเป็น Minecraft นะครับ MEC เนี่ยอาจจะเลื่อนไปอีกสักวันนะครับเพราะว่า อะไร พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ ใช่พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์นะผมลงคลิปวันศุกร์นะฮะก็คือลงคลิปทุกวันนั่นเองสำหรับ part นี้เนี่ยขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ กด sub ให้ผมด้วยนะบ๊ายบาย